หากใครมีอาการชามือชาแขนนะคะ รู้สึกปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะ ให้ลองทำท่ากายบริหารนี้ดูนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ให้เรานั่งขัดสมาธินะคะ ในท่าที่ผ่อนคลาย แล้วก็เหยียดมือไปให้สุดนะคะ กระดกปลายนิ้วมือนะคะ พยายามเบนแขนเรานะคะ ไปด้านหลังนะคะ ให้เรารู้สึกตึงที่นิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนนะคะ สักห้ารอบ สิบรอบนะคะ หมุนไปกลับนะคะ ถ้าต้องการความตึงมากขึ้นนะคะ ให้เราใช้อีกมือหนึ่งก็ได้นะคะ จับที่ศีรษะของเรานะคะ เหนือใบหูนะคะ ก้มหน้าลงเล็กน้อยนะคะ แค่นี้เราก็จะรู้สึกตึงนะคะ ที่คอบ่านะคะ ไปถึงแขนนะคะ ถึงปลายนิ้วเลยนะคะ ทำค้างไว้นับในใจ หนึ่งถึงสิบ นะคะ แล้วก็สลับมาทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ หากใครที่มีอาการชามือชาแขนนะคะ ลองฝึกทำท่ากายบริหารนี้เช้าเย็นดูนะคะ ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก็จะรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยนะคะ